ที่จังหวัดปทุมธานีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลกล่าวถึงการลงพื้นที่จังหวัดปทุมธานีว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ยังไม่ได้ลงพื้นที่มาขอบคุณประชาชนที่ทางพรรคชนะการเลือกตั้งหกเขตจากทั้งหมดเจ็ดเขตเมื่อมีเวลาว่างจึงมาลงพื้นที่ขอบคุณ
ก็ก็เป็นหนึ่งพื้นที่ที่
และรับฟังปัญหาของประชาชน
ยังไม่ได้ ประชาชน
พร้อมกล่าวถึงความรู้สึกอีกสามวันก่อนโหวตเลือกนายก
เขตจากเจ็ดเขต
ว่าเหมือนอย่างที่คาดไว้เมื่อใกล้ถึงวันก็มีเรื่องต่างๆให้คอยบริหารจัดการซึ่งไม่ได้เกินความคาดหมายพร้อมที่จะบริหารจัดการแต่ละเรื่องๆไป
คะแนน เปอร์เซ็นต์ของพี่น้องชาว
เมื่อถามถึงกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งได้ส่งหนังสือเชิญเข้าพบด่วนเพื่อให้ชี้แจงข้อเท็จจริงและพฤติการกรณีหุ้นไอทีวีทำให้ขาดคุณสมบัติการเป็นสสหรือไม่
เวลาว่าง ไว้นะครับ
นายพิธากล่าวว่ายังไม่มีส่งไปที่พรรคและรวมไปถึงที่บ้านจากที่ติดตามจากสื่อมวลชน
จัดการ
ยังไม่มีหมายเรียกให้ไปชี้แจงโดยฉับพลันอย่างที่นายกรรชัยกำเนิดพลอยได้พูดไว้ในรายการโหนกระแส เท่าที่ตนเองทราบขณะนี้ยังไม่มีเพราะยังไม่ได้เข้าพรรค
แล้วก็
แต่มีทีมกฎหมายสแตนบายไว้และที่บ้านก็มีคนคอยดูไว้
ไม่มี
ถ้าต้องมีเรื่องให้รีบไปก็พร้อมที่จะชี้แจงส่วนในวันพรุ่งนี้จะมีการประชุมวิปสามฝ่ายเสียงจะเป็นนิมิตหมายให้การโหวตในวันที่สิบสามราบรื่นหรือไม่
เรียกไม่มี ไม่มี
นายพิธากล่าวว่าเท่าที่ผมเข้าใจจะเป็นการประชุมเกี่ยวกับขั้นตอน
ไม่ได้เข้า
กระบวนการต่างๆลงมติในการเลือกนายกรัฐมนตรี
แต่ว่าทีมกฎหมายก็ standby ไว้ บ้านก็
อนุมานไว้ว่าจะทำให้ราบรื่นหรือไม่เท่าที่วิปจะสามารถทำได้ส่วนในวันที่สิบสามกรกฎาคมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีหวังพึ่งโชคชะตาฟ้าลิขิตหรือไม่
ผมคิดว่าจริงๆแล้วไม่
นายพิธาระบุว่าไม่ใช่เรื่องโชคชะตาฟ้าดินแต่เป็นเรื่องสำคัญของประชาชนการที่จะมีผู้นำประเทศในช่วงที่ปัญหาถาโถมเข้ามา
ตอน
ได้รับการแก้ปัญหาโดยความชอบธรรมของประชาชนเป็นสิ่งที่สำคัญ
นี้มันก็ แต่ว่าเร่ง
แน่นอนเราต้องสู้กับฟ้ากับฝนมากกว่าพึ่งฟ้าพึ่งฝนรวมไปถึงปัญหาภัยแล้ง และในวันพรุ่งนี้จะมีการไปพบปะพูดคุยกับจิสด้าเมื่อถามว่ามีการตั้งข้อสังเกตว่าที่มีการลงพื้นที่บ่อยเพราะเสียงสวไม่เพียงพอหรือไม่นายพิธากล่าวว่าไม่เป็นความจริงที่มีนักวิชาการออกมาบอกว่าให้ประชาชนออกมาปกป้องเหนือไม่
คิดว่า ประธานสภา
ตนคิดกลับกันว่าเรามีหน้าที่มาขอบคุณประชาชนหรือปกป้องเสียงกว่า ยี่สิบห้า ล้านเสียง
ผมไม่ได้เป็น
ที่ให้พรรคร่วมรัฐบาลเสียงข้างมากทั้งแปดพรรคไม่ใช่ให้มาปกป้องผมผมต้องมาปกป้องเสียงที่ได้ลงมติไว้เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา ต้องมายืนยันว่าในที่สุดเราเชื่อว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี ทั้งที่ตั้งใจออกมาเลือกตั้ง เชื่อว่าจะไม่มีใครโหวตสวน ต้องช่วยกันหล่อเลี้ยงความหวังให้กับพี่น้องประชาชน ลงพื้นที่รับฟังปัญหาไปในตัวด้วย เมื่อถึงเวลาประชุมครม.นัดแรก แล้วจะต้องมีการทำงานเลยทันที รวมไปถึงเรื่องงบประมาณก็จะต้องมีการพิจารณาอีก
คิดว่าไม่ใช่เรื่อง
ต้องแสดงให้ประชาชนเห็นว่า
อะไรครับ
ก่อนเลือกตั้งเป็นยังไงหลังเลือกตั้งก็ยังไม่ได้ทิ้งประชาชนแบบนั้น ทั้งนี้ในวันที่ สิบสาม กค.กลุ่มความมั่นคงมีการประเมินว่าจะมีกลุ่มหนุนนายพิธาประมาณ สิบสี่ กลุ่มนั้น นายพิธาบอกว่าเรื่องนี้ไม่เป็นที่น่ากังวล ดูจากที่ประธานสภาบริหารจัดการรัฐสภารับรองประชาชนได้เป็นหมื่นคนการจัดเตรียมห้องน้ำรับรอง คิดว่ามีการบริหารจัดการตามครรลองประชาธิปไตย คิดว่าจะราบรื่นสงบเป็นไปได้ด้วยดี ประชาชนได้มาลุ้นไปด้วยกัน ส่วนการโหวตเลือกนายกจะเหมือนปี หกสอง หรือไม่ ขึ้นอยู่กับประธานวิปรัฐบาล ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตนเอง ส่วนที่นายจตุพรพรหมพันธ์ออกมาเตือนว่าการเคลื่อนไหวลงพื้นที่จะเป็นการตีปลาในน้ำตื้นหรือไม่นั้น นายพิธาเชื่อว่าทั้งรัฐสภาและฝ่ายความมั่นคงจะดูแลความปลอดภัยและความเรียบร้อยอย่างเต็มที่ไม่ให้มีการสร้างสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสาม กค.เพราะส่วนหนึ่งของประชาธิปไตยคือการเปลี่ยนผ่านอย่างสันติไม่ใช่การเลือกตั้งเพียงอย่างเดียว
ผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาฟ้าดินอะไรหรอกครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเรื่องสำคัญของประชาชนนะครับว่าการที่จะมีผู้นำประเทศในช่วงที่ปัญหากำลังถาโถมเข้ามาโดยเร็วในการแก้ปัญหาที่ได้รับความชอบธรรมจากประชาชนมันเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็คงจะแน่นอนว่าเราก็ต้องสู้กับฟ้ากับฝนมากกว่าพึ่งฟ้าพึ่งฝนเนาะเรื่องเกี่ยวกับภัยแล้งที่เกิดขึ้นคุณเศรษฐาทวีสินก็เพิ่งทวีตขึ้นมาถึงความหนักหนาได้คุยกับทางกรมอุตุนะครับพรุ่งนี้ผมก็จะไปคุยกับจิสด้าซึ่งเป็นหน่วยงานที่ใช้ดาวเทียมในการแก้ไขปัญหาพวกนี้เพราะก็คิดว่าปัญหาประชาชนรอไม่ได้นะอ๋อไม่จริงเลยครับก็บางบางทีก็อาจจะต้องอธิบายอย่างนี้นะครับเพราะว่าบางบางครั้งก็อาจจะมีเพื่อนๆสื่อมวลชนบอกว่าหรืออาจจะมีนักวิชาการบางคนบอกว่า ใช้ ให้อิงหลังประชาชนหรือเปล่าให้ประชาชนมาปกป้องหรือเปล่าผมคิดว่ากลับกันคือผมต้องมามีหน้าที่มาขอบคุณประชาชนแล้วก็ปกป้องเสียงกว่ายี่สิบห้าล้านเสียงที่ให้พรรคร่วมรัฐบาล เสียงข้างมากทั้งแปดพรรคต่างหากนะครับไม่ใช่ว่าให้เขามาปกป้องผมผมเนี่ยแหละต้องลงมาปกป้องเสียงที่เขาได้ลงมติไปแล้วเมื่อวันที่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับก็ต้องมายืนยันว่าโอเคเรา ยังเชื่อว่าทุกอย่างในในที่สุดแล้วมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็ ที่เขา ทั้งตั้งใจออกมาเลือกตั้งเนี่ยก็ในที่สุดแล้วเนี่ยมันก็น่าจะเป็นไปตามไม่มีใครโหวตสวนนะครับก็ยังต้องมาช่วยกันหล่อเลี้ยงความหวังให้ให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ลงพื้นที่และฟังปัญหาไปในตัวด้วยเพราะว่าเมื่อมันถึงเวลาที่จะต้องประชุมครม.นัดแรกแล้วเนี่ยมันจะมาคอยวนไปวนมาไม่ได้มันต้องทำงานเลยทันทีนะครับแล้วก็อย่างที่บอก